วันนี้นะเราจะมาเปลี่ยนแป้นพิมพ์ใหม่เนาะ เพราะว่าแป้นพิมพ์เก่าแล้วอันนู้นไม่ใช่อันนู้นเราที่เป็น รูปหัวใจอย่างมานานผมเราเปิดลบเราเปิดลบ แล้วอันนี้นะเราจะมาตั้งใหม่นั่นเอง เอาแอปนี้ดีกว่า แอปอะไรไม่รู้นะอ่านไม่ออก เราผลิตเอง อันนี้เลยจานสีเนี่ย แล้วก็งานศิลปะของเราวาดแล้วเราเนี่ยเอานี่มาใส่นี่เอาลูกนี้เนี่ย เอาเลยนี่ไง แล้ว ฉันชอบกุหลาบไหม กุหลาบก็ดีนะ โอเคงั้นเราเนี่ยจะเอาเป็นดอกไม้อันเนี้ย ได้ไหมอ่ะมันใสเกินไปไหมอ่ะ เอางั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันเนาะเราเปลี่ยนเป็น อันไหนยิมไก่ทอดได้อยู่แหละ โอเคแล้วเราเปลี่ยนเป็น อัน นี้ดูสิ ติ๊งตองมาก อันนี้ก็ใช้ได้นะ แล้วอันนี้ แสบตาเหลือเกิน แสบตาเหลือเกินหรือไง เอามันโหลดก่อนดีกว่า ช่วยด้วย เจ็บตาอีกแล้วนะ สีมันสีสันสดใสยิ่งเจ็บขึ้นไปอีกเป็น แสบตามาก แต่มันสวยอะไรแต่ว่ามันแสบตา เอาไม่เอาละอันนี้เราเอาไปเลือกใหม่ดีกว่า เราไปเลือก ไม่ อันเนี้ย มันกำลังโหลดคีย์บอร์ดไปกำลังโหลดแป้นพิมพ์ของคุณ นะโอเคเอาไม่ก็ขายไม่ถึง นี่นี่นี่โอ้ยนี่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  นี่ นี่ไงข้างบนกลมๆไม่ ให้สามารถเข้าถึงอะไรอะ แต่ยังไงตั้งเข้าถึงยังไงเราก็จะเอาอยู่ดี เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะกลายเป็นคลิปแบบเต็มนะ เนี่ย กดแล้วกดแล้วกด โหลดคีย์บอร์ดกันขึ้นกำลังโหลดอยู่แล้วนะก็ กรอตะกรูนะกะดิกะดิกะ ไม่ไหวแล้ว เราลองออกเป็นอันนี้ดูดีกว่ากว่าที่มันจะไม่เร็ว ใหม่เลย คลิปนี้จะกลายเป็นคลิปยาวผมจะเป็นคลิป น้ำแป้นพิมพ์ใหม่ กลายเป็นคลิปยาว คลิปเต็มเลยแต่เดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวคลิปนี้ น้ำ ตายแล้ว เจริญตาย ตายแล้วตายแล้ว กลับในห้องพ่อ กลับในห้องกะ เดี๋ยวที่เนี่ยเดี๋ยวเข้า กันนี่ลองใหม่ครั้งว่าเป็น70ครั้งแล้ว ถ้าเป็น10-20ครั้งแล้ว เดี๋ยวเจริญ ได้แล้ว เจริญบอกแล้วเจริญ มาที่กัน เราเล่นสีฟ้าตอนนี้เรา เล่นสีฟ้าตอนนี้โอ้โห ตายเจริญด้วย ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวไปนู้น เอาฟองดีกว่า มีกระนี่มังกรด้วย เดี๋ยวนะลูกโป่ง เนี่ยฟอง เป็นดาวดีกว่าดาวเนี่ย ส่วนต่อไปเราเอาอันนี้ นี่สีฟ้าเน้นสีฟ้าด้วย อ๋อมันเกิดมาจากอันนี้นี่ Jingle bell, jingle bell, jingle all the bell.
เอาเป็น Jingle Bell หรือว่า เอาไม่ใช่นี่นี่ดี Jingle Bell มีเพชรด้วย อ๋อฮะจะเป็นกันนี้จะปันนี้ไม่ใช่ นี่ ดอกอะไรไม่รู้ อันนี้เหรอคะ เคยเจอแล้ว เราเอาเป็นอันนี้แหละ ที่แบบอักษรเอาเป็นอันนี้ สีขาวค่ะสีดำมัน ถ้าสีดำอ่อนเนียนมากค่ะ สีขาวเลยค่ะถูกแล้ว ส่วนต่อไปเราจะเอาเป็น ผีเสื้อ ผีเสื้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0กับ1เลย ดาวก็ได้เยอะได้หลายป้อนมันสวยแต่ว่า ไม่ได้อันนี้อะไร มันคืออะไร มันไม่มีอะไรสีฟ้าหรอ ดูไปก่อน มันจะรด
ลืมตัวนั้นก็ได้เลยนะครับ เพราะตัวที่ผมจะสร้างต่อไปนี้คือสุดยอดของสุดยอดคิวบิดที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง และ
ไม่มีอะไรสีฟ้าเลยนอกจากอันนี้อันนี้เป็นสีม่วงนะแต่เราก็ชอบ
พิจารณาตำแหน่งในการวางก่อนนะครับผมพร้อมกับทำการล็อกพื้นที่ที่เราใช้วาง
เดี๋ยวเราอันนี้ดีกว่า
เวลา
เสียง
กดไปโดนอะไรแบบเนี้ยมันจะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะครับทุกคน ผมว่าผมน่าจะล็อกพื้นที่ไว้หมดแล้วนะครับผมไม่น่าจะมีตัวไหนที่คลาดเคลื่อนไปนะครับแม้กระทั่งทอยผมกดผิดก็ล็อกทอย ไม่เป็นไร
เสียงนี้เสียง
เริ่มสร้างกันนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยเราจะต้องวางเจ้าอัปเกรดไททันซินิมาแมนลงไปก่อนบริเวณจุดตรงนี้นะครับเราจะวางไว้ตรงนี้นะจากนั้นครับผมทำการอัปเกรดแม็กนะครับเมื่อเราอัปเกรดแม็กแล้วครับเพื่อนๆแยกส่วนหัวออกจากตัวนะครับ ลาก่อนพี่ใหญ่พี่ถอยหายครับผมเพื่อนๆ ครับเราจะเอาหัวไททันซิกมาแมนมาแทนตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆรูปร่างหน้าตาค่อนข้างน่ากลัวตัวนี้นะครับผมเราจะต้องอัพก่อนใช้กับลำตัวที่เราจะทำการต่อเติมนะครับทุกคน พอเราวางไททัน
มันตลกมากเอาอันนี้ดีกว่า นี่มันจะไปเลย
เราไม่ได้แยกส่วนลำตัวออกนะเราจะไม่
โอเค ไก่ลองไปดูกัน
เราแค่บริเวณลำตัวนะครับเพื่อนๆ
โอเคมันก็จบเพียงนี้แหละ